อันนี้แหละเพิ่นว่าคนเฮาตื่นมากันเห็นหน้ากันยังว่ายังความตายเขียนข้อสุบันยังแม่นความเพิ่นเว้าดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้อันนั้นตุ้ยหมด
ตุ้ยเบิดทุกเสาพี่น้องเลย
ผู้เดียวนี่จ่อย
ยกเว้นเสาเดียว
เว้นเสาเดียวนี่คือข่อยละ
เสานี้จอยคือน้องน้ำเพิ่นว่า
สีเลือกก็คือข่อยละ
อ้าวพี่น้องกะมา ฮอดจอดถึงเฮือน เสาน้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ ตีนเสา มาแล้วพี่น้องมาครบแล้วบาดนี้ ครบแล้วบ่ข้างในบ่นี่2 4 6 8 10 12โอ้12ต้นพอดีพี่น้องเอ้ยมาแล้ว เอ้าตัวนี้ อันนี้หมูมีคือโบใส่เล็กเนาะ พี่น้อง <laughs> หมูมีเล็กสองอัน หนาน้อยหนาใหญ่พร้อมเอ้า คือมาแบบซี่นี่พี่น้อง มันแม่นี่นะคือโบเสมอเสานี่ เขาเดินกะ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสิขุสุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหนุ่มกันยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ ก็ได้มาพบพ่อกับลุงหนวดคือเก่า อยู่ทางเฮือนน้องน้ำเพิ่น เนาะ ตีนตรงตีนเสากลับมาเลยพี่น้องเลย12เสาพี่น้องเลย แต่ว่าที่แปลกประหลาดคือมีเสาหนึ่ง น้อยกว่าหมู่พี่น้องเฮ้ย คือหนาน้อยแท้นี่ นี่พี่น้อง เสาน้อยกว่าหมู่แล้วพี่น้องแล้วจักเม็ดที่เป็นหนา15ประมาณนี้เบิ่ง ตัวอื่นหนาที่ได้อยู่หนาประมาณหนา18ที่ว่านี่หนา11 15มันก็จะเป็น11ครึ่งเลยพี่น้องเลยประมาณ12ได้นี่ มันสิได้อยู่บ่เนาะที่ว่าได้อยู่นี่ เอา เอาไหนๆก็ยังว่ากันพี่น้องอย่าปรึกษาทางทีมงานเพิ่นอีกที เนาะเพราะว่ามัน เป็นไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะสิเอาอันน้อยอันเดียวอันนึงนี่ว่าแบบใดพี่น้องเอ้าไปเดี๋ยวจังว่าพิจารณาตัวนี้พี่น้องเว้ย โอ้น้องแม่มันควันเอาอยู่เพียงอะไร ที่จูนให้คือชิบแมนเนาะ เฮ็ดหยังอันนั้น
สบายดี
สบายดีสบายดี
ต้มหักไม้ลูก
ฮะ ต้มน้ำอันต้มน้ำหางไม้
โดย
ดีดีดีกินจัก กินเบิดเลยบ่
ยังหม้อนึง
อ๋อ จะต้มได้จักเทื่อ
ใช้เทื่อหนึ่งชามเทื่อต้ม จืด
เนาะ กะ ต้มหม้อหนึ่งกินเบิดแล้วก็ใส่น้ำต้มอีกเนาะ
ๆโดย
ถ้ามันบ่จืดก็ต้มไปเรื่อยๆมันจืดแล้วก็ทิ้มเนาะ
โดย
ก็ใส่ใหม่
โดย
ให้ไปเบิ่งด้วยฮะ เฮ้ยไปเบิ่งหม้อกันพี่น้องเพิ่นทันโพดดอกควันเอาอยู่ อันนี้เพิ่นมันยังมาไว้คือไว้อย่างนี้นี่ ไม่หงยามคืนบ่
แม่น
โอ้เนาะเพิ่นกำลังต้ม อันนี้ อันหาใส่ไม้แม่นบ่
แม่นหักไม้ลูกแม่นละ
อ๋อหมอหมายถึงว่าหางไม้เจ้าหาสิใส่ไม้เนาะ
บ่
ตอนนี้ต้มไม้เนาะยังเว้ย กินเบิด เป็นยังไงอันกินแล้วรู้สึกว่า กระชุ่มกระชวยในร่างกายดีบ่ มันก็ค่อยเป็นค่อยไป
ยามันใหญ่แล้ว
ฮะ เนาะกะดีอย่างอื่น เพราะมันพุทธคุณมันดีหลายอย่างเด้ เดี๋ยวเกี่ยวกับบุญลูกมันอย่างแน่เกี่ยวกับเลือดเท่าแน่ พวกนี้นะ ที่แบบว่าจากเลือดจางกะ เช็ดให้เฮาเลือดเข้มได้
โดย
ถ้าว่า เป็นมดลูกเจ็บมดลูกมันยังหรือว่าพวก เอิ้นอย่างว่าเขาโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเกี่ยวกับเป็นผู้หญิงเอิ้นนั่นตกขาวนะพี่น้องก็เศร้า
โดย
หางไม้นี่นะ แต่พุทธคุณมีหลายอย่างอยู่ แล้วทั้งไหนทั้งอันถ้าพ่อไปทางไหน
ถ้าพอเขางาน คุณเชียร์
อ๋อไปอันนั้น
โดย
ไปเฮือนดี
โดย
อ๋อ ไปเฮือนดีพี่น้องไอ้ทั้งอัน พ่อน้องน้ำเพิ่นที่ว่าเมื่อวานนี่แหละเนาะ
โดย
กะเอ้ยเมื่อวานนี่กะน้องน้ำเพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่ว่าเอ้าควันไฟนี่ก็นำแต่ลุงหนวดแท้นี่ <laughs> ใหญ่ของไหนก็ยังเน่าอยู่ <laughs> ว่านี่ก็น้องน้ำมันก็เล่าให้ฟังอยู่ว่า เกี่ยวกับว่าแขนเปื่อยว่ะเนาะ
โดย
นั่นว่าถ้าได้ จบคลิป ได้ยินข่าวที่ว่า อ้าวตายแล้วว่ะ
ตายแล้ว
เนาะ อันนี้แหละคนว่าคนเรา ตื่นมากันเห็นหน้ากันยังว่ายังความตายเขียนข้อสุบันยังแม่นความเพิ่นว่าดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาตายเมื่อวานนี้
เพิ่นก็เพิ่นนั่นสิปลงมื้อใดน่ะ
ปงแล้วปงเมื่อเช้า
ปลงมื้อเช้านี่
ยังช่องมือชามือพุ่นแล้วเขาอยู่หั่น
โอ
คนตะบาน
้ 2-3 มื้อเนาะ
เมื่อดีๆละ แล้วไปต่ออีก ไปนอนนำเขา
นอนให้อุ่นเฮือนอุ่นชาติเนาะ
โดย
ถามว่า วิทย์ มือวิญญาณมันแบบว่าง่ายกะให้กำลังใจเนาะ
โดย
เป็นญาติเรื่องแม่หรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วไปธรรมดา
เอ้ยน้องทางพ่อ ทางพ่อน้องน้ำ
อ๋อเป็นน้องทั้งพ่อน้องน้ำ เป็นญาติของเพิ่นเนาะ เพิ่นอายุจักปีน่ะ
เท่าแล้ว
อ๋อผู้เฒ่า
เท่าคันมันบ่ได้เป็นเจ็บเป็นไข้ยังได้อยู่เอาเด็กน้อยเลี้ยงเด็กน้อย
เนาะสแสดงความเสียใจนำ ทางครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ แต่เนี่ยก็ยังเพิ่นว่าเนี่ยพี่น้องเว้ยตื่นมาเห็นหน้ายังว่ายังเนี่ย <laughs> มื้อนี้ก็ทั้งแม่ก็บ่ได้ไปไสเนาะ นั่งเผาต้มมักไหม้พี่น้อง เพิ่นก็กิน ถึงหากแต่ว่าตัวมะครัง อากาถ้าว่า มันบ่แม่นเป็นระยะแรกเนาะ
แม่
มันก็แต่บ่เป็นบ่เซาตัวนี้ก็ดีอย่างอื่น เฮ็ดให้เลือดเฮา ปรับเลือด แต่เกี่ยวกับมดลูกเนี่ยพวกนี้
นั่นหักไม้ ลูกเฮิมอีก
บ่ เพิ่นเอามาใหม่บ่
มาเมื่อวานนี้ กินหมดหักยาลูกก่อน
แม่นแม่นกินเดี๋ยวมันสิ สับสน
โดย
ว่า กันเอิ้นว่าจังใดดีนำตัวใดเนาะ
โดย
กะแต่ว่าตัวนี้กับ ผู้คนมีหลายอย่างขึ้นลูกว่าแล้วกระเพาะหาย
โดย
แล้วก็ บำรุงเลือด เกี่ยวกับมดลูกพวก ที่อย่างที่ว่าลุงหนวดได้เกินไปเพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นพี่น้องเกี่ยวกับว่าดงขาวพี่น้องหาย
ขอบใจแหละลูกเอ้ย
แต่เกี่ยวกับดงขาวนี่ 100% พี่น้องชัวร์เลย
โดย
เพราะว่าเมียลุงหนวดกิน ด้วยตัวเอง
โดย
<laughs> ถ้าเกี่ยวกับนี่นะแต่ว่าตัวกับมะขดังนี่มันยังว่ามันหมดระยะแรกเนาะ
โดย
พี่น้อง เอาฉันทั้งลูกไป หาน้องนางหมดเนอะ
โดยโดยขอบใจเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
เห็นนั่งโดย อยู่ดีมีแฮงกันเนาะโดยเห็นนั่งเจ้าอยู่ เฮ็ด หมูตะพูกไปแท้ นั่งเผาเสาบ่นั่งเข่าคอนไม้เนี่ยทะเลอยู่ เฮ้ยพี่น้อง ฝน ก็สิตกค่ำเพิ่นเนาะบ้านนี้ เอาเฮือนกับมันจังทันยอ สบายดีเด้อนางเอก น้ำ เนาะ
โดย
เอาปิดวงปิดไมค์กัน มาวันนี้ก็ มักระเบิดมัน หน้ามักระเบิดเพิ่นเดือนน้อยหนึงพี่น้องวันนี้ <laughs> ตีนเสาเพิ่นมาส่งตอนใดน่ะ
เมื่อเช้านี่ประมาณ9 โมง
จะนับคักแน่แล้วบ่
ไม่ได้นับ
บ่ได้นับ
โดย
กรุงเทพเพิ่นให้มาบ่พอเฮ็ดจังได๋
บ่บ่าวจันแล้วนับ
ว่าจันบ่
โดย
มัน คือมีเสาน้อยเสาใหญ่ซะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้
โอ้เจ้าบ่สังเกต เจ้าบ่สังเกตหน้างานแล้วเจ้า ต้องเบิ่งหน้างานไหม
บ่ได้เบิ่งเลย
เสาน้อยเสาใหญ่ไปเบิ่งแล้วบ่เชื่อ เฮ็ดได้บัดนี้
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
สิเก็บไว้ก็
บ่ฮู้คือกัน
บ่ เดี๋ยวไปคืนก็อุ้มไปเจ้าบัด
ไผสิไปอุ้ม
โอ้ยอุ้มหมดแล้ว
เพ
แข็งแรงปานนี้สิอุ้มบ่ได้
มันหนัก
ฮะ
มันหนัก
หนักบ่
โดย ไผสิเพ
บ่แพ้ดิโอ้ยมันบ่ได้ไม่ลองหรอกอยู่ชื่อ ว่าหยอกน้องน้ำมันพี่น้องไหม เนาะ แสดงว่ามื้ออื่นนี่สร้างมันต้องมาได้นี่เนาะ
โดย
ถือว่ามื้ออื่นนี่ชัวร์แล้วพี่น้องสร้างมันนี่ สิทันนี่ดอกเนาะวันเสาร์เนาะ
โดย
บาดนี้อ้าวบาดนี้ความหวังใกล้มาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวันเสาร์ก็คือวันเสาร์แท้ๆแล้วบาดนี้เนาะ หากแต่ว่ามื้อย่อเฮือนน้องน้ำนี่ลุงหนวดคำย่อวันเสาร์นี่สิบ่ทันพี่น้อง
ลุงหนวดเมื่อบ่
แม่น
ผู้ไว้แต่เมื่อ
ลุงหนวดสิเมื่องานแต่งน้อง
โดย
มื้ออื่น
ผู้เดียวลุงเมื่อ
ฮะ
ผู้เดียวลุงเมื่อ
เมื่อกับบ่าวบุญ
แม่
มันป่า
โดย
เพราะว่า เป็นงานแต่งของน้องชายลูกเอื้อลูกน้องเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่น อยู่เฮือนไม่ตู้เฒ่ากันแหละเพราะว่า บ่เมื่อมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเป็น ใกล้ <laughs> ใกล้ชิดกันพี่น้องเลย
โดย
ต้องจำเป็นในเมื่อ
มื้ออื่นลุงเมื่อ
แม่น แล้วที่นี่ย่อเฮือนเจ้านี่มันเสาร์เนาะ
โดย
กะหน่วยบ่ได้อยู่ดอกบ่ทันจ้ะเพิ่นกลับมาพุ่นละ ถ้าขึ้นเฮือนพุ่นละ
โดย
<laughs> นี่มันบ่ทันนะ
เฮือนน้องชายยังจักมื้อเขาขึ้น
วันที่14
โดย
มื้อนี้วันที่ยังอ่ะ
วันที่6ว่ะ
ที่6ที่6ว่ะ
บ่ฮู้กันเขาบอกวันที่6
วันที่6เอาแน่นอน เบิ่งโทรศัพท์น่ะ
แม่
แม่นว่า
แม่
โทรศัพท์ทั้งอัน พี่น้อง FC เพิ่นว่าโอ้อย่าให้น้องน้ำใส่อันกางเกงหลังเด้อเพิ่นว่า พอใส่กระเป๋ากางเกงอะนะกระเป๋าส่งนี่
โดย
เวลานั่งอย่ามันแตกเพิ่นว่า เวลานั่งยังลืมข้าวอะนะ
โดย
อย่ามันแตกมันเสียหายของกดใช่ได้ เนาะพี่น้อง มื้อนี้ กินข้าวกินน้ำมันหยังมื้อนี้
มันคือเก่านะ
คือเก่า
คือเก่า
ยังบ่ได้เปลี่ยนเมนูเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
บำรุงเลือดจ้ะ <laughs> พอเจ้าบ่ได้อยู่เนาะ
โดย
มันไปเวียกพี่น้องเลย ไปเบิ่งตีนเสาไป
โดย
เขาบอกเสือลุงหนวดว่าสาวน้อยสาวใหญ่ ถ้าใส่บ่ได้ก็ให้น้องน้ำแล้วอุ้มไปคืนน้องเลย <laughs> บ่อุ้มเฮ็ดได้บาดนี่ จะว่าสาวได้หน่อยล่ะ ตอนนั้นบ่
แม่
เอาตอนนั้นมา เพิ่นไว้ได้ซะ ตอนนั้นมาเพิ่นไว้ได้ซะ
บ่ฮู้กันข้อยบ่ได้เบิ่งข้อยยืนเบิ่งซื่อๆ
ฮะ เบิ่ง เพิ่นบ่ได้บอกนะว่าเออสาวนี่น้อยกว่าหมู่เพิ่นบ่ได้บอกป่ะจ้ะ
โดย บ่
เนาะเนาะ มัน สาวน้อยสาวใหญ่หน้าบ่ซ้ำกันนะพี่น้องนี่ หน้าตัวนี้หน้าสาวนี่ น้อยกว่าหมู่ ต่างกันอยู่ ก็ หาเลือกใส่สาวน้อยบ่ <laughs> มันก็บ่งามเลยเนาะ
โดย
สาวน้อยสาวใหญ่ ใส่กับปูนโบกขึ้น สาบขึ้นให้มันใหญ่ สำคัญเท่านั้นนะ เนาะ
โดย
สาบใส่เวลาอันเทพื้นพี่น้องเอ้ย ถ้าเทพื้นเทอย่างใดเอาก็สาบ พื้นให้มันซ้ำกัน เนาะ
โดย
ฮู้อยู่บ่สาบนี่
บ่ฮู้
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 บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้คือโดยจ้ะ
โดย
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย จะเอาเพิ่นสิบ่จักบาทสิบ่พี่น้องบาทนี่ สายไฟนี่ฝนตกฝนยังเจ้าระวังเด้อ
โดย
นี่
มัดใส่ถุงยางนะ
มัดอยู่บ่ โอ้ มัดอยู่พี่น้องเอ้ย ยันว่า ฝนตกฝนยังยันว่า ก่อนสร้างเพิ่นสิมาเนาะ ยันว่ามัน มีหัวมีหยัง โอ้บ่ได้เด้ หูต้นกล้วยมามื้อนี้มี3ต้นพี่น้องเอ้ย4ต้น5ต้นเลย ว้าขึ้นมาเลย มื้อนี้บ่ได้ไปหาพื้นเนาะ
บ่คาเวียกมื้อนี้
หื
คาเวียกบ่มีไผเผาเฮือน
หมูมีไผเผาเฮือน
โดยมื้อเช้านี้อีแม่ก็ไปหมด
เพิ่นยังกระต๊อบตัวน่ะ
โดย
มันเฮือนตัวน่ะ
เผาเราเข้าแน่
เผาเล่าเขาเอ้าคือกันสัญญาณเจ้าเด้กันขโมยเจ้าเด้
โดย บ่
หื
และกะ
ย่านคนยุก
ไม้แน่ ละ
อันใด ไก่
เผาไม้เผาข้าว
เผาไม้
โดย
ย่านคนยุกโค้งห่างไปติ
โดย
ถ้าคนบ่อยู่นี่เพิ่นยุก บัดนี้ไปนี่
โดย
เฮ็ดได้บัดนี้
ให้
ให้บ่ <laughs> ให้แน่นอนน้องน้ำเนาะ
ให้แหละ
เพราะว่า ความจริงตั้งที่มาใกล้มาถึงบัดยุกไปทั้งโค้งห่างเนาะ
เห็นหมด
โอ้ ตายโลดบาดนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จำเป็นต้องเลยเผา <laughs> นั่งเผาโค้งห่างพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อย่างหนึ่งก็เพิ่นก็บ่ได้ มีเวียกไป เมื่อยเนาะว่านี่เนาะ
โดย
หาพื้นปีนเขา <laughs> คนนี่ก็สงสัยสิตกทางอื่นหรือว่านี่ใด มื้อหนึ่งสามไปดูดีมื้อเช้านี่ก็สงสัยมีหม่องตกมื้อเช้านี่เพราะว่ามัน
มันเถื่อบ่ได้ตกทางเวียดและทางไทยเนาะวันนั้น
โอ้ทางนั้นไกลอยู่จันแถวเนี่ยทางเวียดพี่เนี่ยเพราะว่ามัน ออกจากนี่ไปเวียดนี่กับ10 ปลายกิโลพี่น้อง
เนาะ
ครับบ่ได้ไกลเด้ เผลอจะบ่ฮอดซับ <laughs> เนาะ เคยไปอยู่บ่ ไปดินไปยัง
เคยคือกันไปขายละไม้
ขายหรือไม่
ดู เคนมีหมู่ส่วนไปขายละไม้
หาหน่อไม้อันไม่บุกไม่ไรเนาะ
โดย
ยามผลเนาะ
โดย
แต่ยามนี่ยังบ่ได้ไปเนาะ
บ่
ไปครับคำไปนี่ได้บ่คำไปนี่
เส้นหนึ่งเวียด
ฮะ
ได้เส้นหนึ่งเวียด
ได้100,000เวียด
โดยหาลายผักกูดแน่ไปขายละไม้แน่ หลายอยู่ไปขาย
หลายจริงหลายอย่างเนาะ
โดย
รวมกัน
เฮ็ดสวนแล้วปลูกมะเขืออิหยังไปขายอยู่เวียดหมด
เพราะว่าทั้งพี่ คำชิลงไปทั้ง
สิ
เซโปนนี่ไกลเนาะ
ไก่
ไกลพี่น้องลงไปเซโปนนี่ เพราะว่าเพื่อจะฮอดพุ่นไปนี่ใกล้กว่า เดินไปก็เพื่อเนี่ยขายบ่เบิดหิวกลับมาอีก
โดย
แกงกินที่เก่า
แม่
แกงกินอยู่ไหนก็บ่ไหวเนาะ
โดย
กินชั่วมื้อชั่วมื้อใดก็เบื่อ
เบื่อกันนะ
นานที่ ปีหนใครได้เห กินกะพอได้ หึงทีหนึ่งมันก็แซ่บสิไปเอาทุกคาบเข้าก็บ่ไหวเนาะ
โดย
อันไฟนี่เพิ่นเสียบมาแต่เฮือนไผน่ะ
เฮือนล่างเฮือนล่างน้อยๆพุ่น
เพื่อนอันพี่น้องเจ้าบ่
พี่น้องคือกันแต่บ่ได้พี่น้องคือ แบบคนแถวบ้านนี่
เนาะเนาะ ก็เพิ่นยังบ่มีไฟเนาะ
โดย
ขึ้นไฟก็ยังบ่มีบางเทื่อยุกเฮือนขึ้นหลังงามๆแล้วไฟบ่มีนี่ก็ โอ้ยล้มจกตากันอีกเด้เนาะ
<laughs> ต่ำเสาเลยโอ้ แล้วก็ ตื่นนั่นเห็นหัวแตกเงียกแว่น
หัวแตกว่าบ่เอาแล้วเนาะ
<laughs> โดย
บ่ได้ผัวหมู่ได้หัวแตก
โดย
แล่นต่ำเสาได้เลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนหลังใหญ่เนาะ ย่างกันย่างนี่มาตำเสา จากเฮือนเช บัดมุ้ยไผบัด บัดจังได๋บัดสิล่มงุ้มมันก็พอแล้วอีกเฮือนหลังใหญ่ไผบ่มีก็จกตากันอีกเอ้าบาดนี้ <laughs> แต่ก็
เพื่อนมันสูงแหละตกมันตายเลย
ตายดิ
ตายเลย
บ่ได้ก็ตายโลดนี่บ่ให้เจ็บให้หยังก่อนนี่บ่
<laughs> ถึงสมองนั้นตายเลยหัวแตก
ก็ เผื่อบ่ตายก็มี
แขนหักขาหัก
พิการนี่บ่ไหวเนาะ
โดย
บ่ได้ลูกได้ผัวแล้วอดอีกเจ้า
<laughs> แล้วเฮือนเซละ
มีอ้าวถามดี
แขนขาหักอีก เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ก็ขมังนะลุงก็ได้
<laughs>
เนาะ ฮะพี่น้องก็มีแต่ให้ ทั้ง น้องน้ำเพิ่น บ่ลำลาพี่น้องเนาะเพิ่นหนวดก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเสา กลับมาอันที่เรียบร้อยเนาะแต่
เสานี่ ตีนเสานี่คือข่อยคือกันจ้อยอีหลี
จอยคือเจ้าของเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้ก็เอานั่นถือคือข่อยเลยจ้อย
<laughs>
ผู้อันนั้นตุ้ยหมด
ตุ้ยเบิดทุกเสาพี่น้องเลย
ผู้เดียวนี่จ้อย
ยกเว้นเสาเดียว
เว้นเสาเดียวนี่คือข่อยละ
เสานี้จอยคือน้องน้ำเพิ่นว่า
สีเหลืองก็คือข่อยละ
เรื่องอีกเนาะ
โดย
แสดงว่า
<laughs> บางเทื่อแสดงว่ามันไม่ได้กินข้าวแล้ว <laughs> แม่นบ่ลูก
แมนตากฝนหลายฟ้าหลายปีได้เบิ่งนี่นะ
<laughs>
บ่แม่น อาจสิเสาบ่แม่นว่าเสาเพิ่นรอใหม่เนาะเบิ่งนี่หลายเทิงพี่น้องแต่ว่า ทางแต่ว่าเพิ่นคือบ่ออกมาแบบเดียวกันโลดน่ะนะ
งามก็งามแล้วเพิ่น มันจ่อยเพิ่น
เนาะเฮ็ดได้บัดนี้
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน เอาเปลี่ยนกับ เปลี่ยนเท่านั้นแหละ
<laughs>
เนาะพี่น้อง กับ สิว่าจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ เอ้าไม่ได้ก็ว่ากันเอ้า
สบายดี
ลำลาเลยเนาะพี่น้องเนาะหมดหลายไปหลายยังหลายพี่น้องเลยเรื่องเสาตีนเสานี่ก็ได้ นะเนาะพี่น้อง ตีนทรงตีนเสาก็มาครบมัน เป็นนาทีเรียบร้อยพี่น้องเลย เนาะ กาถาแต่มือย่อ สงสัยมืออื่นนี่สร้างบนอาจจะมาเข่งตีนพี่น้องเลย พื้นเป็นวันศุกร์พุธศุกร์แหละ เพราะว่า ฟังพอน้องน้ำมันว่าเป็นมื้อวันเสาร์ เนาะ ย่อเฮือนพี่น้องเลยมื้อวันเสาร์แต่ว่ามันย่อวันเสาร์นี่น้องหนวดกับที่บ่อยู่ เขาบอกบุญเป็นป่าสิเมื่อพี่น้องเมื่อก่อน ที่เมื่องานแต่งของน้องชาย น้องชายบ่แม่นน้องชายแบบว่า น้องลูกเอ้ยลูกน้องมันพี่น้องเว้ยว่าซั่นซะแต่ว่า เพิ่นอยู่เฮือนกกเฮือนเข้าเฮือนเม็ดตู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าเขาจะอยู่เพราะว่า เกิดว่าจังใดแบบ บ่เมื่อก็บ่ได้เพราะ ว่าเป็นใกล้ ชิดกันดีๆเลยแหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าขาดเคินหยังก็แล่นไปหาเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่เป็น ตั้งแต่เขาน้ำจำปาขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ออกเพื่อนออกชานต่างแล้วก็บ่ พออยู่พอกินอะไรกันเนาะเขาก็ต้องแล่นเพิ่นไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นกกเพิ่นเก่าคือเก่าพี่น้องเนาะลูกน้องก็เลย ปะ <laughs> บ่ได้จำเป็นต้องในเมื่อพี่น้องเว้ยเนาะ อ่ะกะน้องหนวดก็จะได้ขอจบคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะกะ เสาก็ตีนส่งตีนเสาก็มาเป็นอาทิตย์ร้อยแต่ว่า <laughs> มา12เสาแต่ว่าเสาหนึ่งกับเสาน้อยหน่อยจอยๆคือทั้งน้องน้ำเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะกะ ถามว่านั่นก็มีแต่
มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอา
สาบขึ้น
สองอันสามสองอันคือบ่มีเหล็ก
สาบขึ้นพี่น้องสาบมันใหญ่ ได้อยู่ เวลาถ้าว่าเวลาเขาเทพื้นเทหยังแล้วเขาก็สาบ เฮ็ดให้มันเกลี้ยงนะพี่น้องเขาก็สาบแต่นี่เฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นอีกเนาะอ่ะกะมีแต่ให้ฝาก ให้พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางน้องหนวด เพื่อว่าน้องหนวดก็จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ให้ทางพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะทิ้งแคล้วขาดบ่ได้เลยก็คือ ขอขอบคุณขอบคุณทางพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามนะครับชมเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาให้กำลังใจกับทางน้องหนวดเนาะก็มีแต่ให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆเบิดสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อไปดี